หมอปลายพรายกระซิบ กล่าวว่า ดวงของผู้ที่เกิดราศีกันย์ วันนี้ที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ความบังเอิญของจักรวาล แต่เป็นแรงบันดาลจากพลังกรรมดีในอดีตชาติ ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาเรียกคุณกลับสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภและการเติบโตยิ่งใหญ่ในปีทองที่กำลังจะมาถึงนี้ ปีนี้สำหรับราศีกันย์ หมอปลายได้กระซิบผ่านนิมิตอย่างชัดเจน ภาพที่เห็นเป็นแสงสว่างสีทอง พุ่งออกจากกลางฝ่ามือ ล้อมรอบผู้ที่เกิดราศีกันย์ ราวกับเป็นวงแหวนแห่งโชคลาภบอกชัดว่า โอกาสใหญ่กำลังจะมาถึง และคนที่พร้อมจะรับจะรวยเป็นเศรษฐีได้จริง ใครที่เป็นราศีกันย์ ฟังให้จบ ใครที่มีคนรัก เพื่อน หรือคนในบ้านเป็นราศีกันย์ แชร์คลิปนี้ให้เขาด่วน ถือเป็นการต่อบุญอย่างหนึ่ง ปีทองที่รอคอยอยู่แค่เอื้อม หมอปลายเห็นว่า ราศีกันย์กำลังจะหลุดจากวังวนเก่าๆที่ผูกมัดมานานหลายปี ความหนักความเหนื่อย เหมือนชีวิตต้องสู้คนเดียวทำดีแต่ไม่ค่อยได้รับผลตอบแทน แต่ปีนี้พลังงานกำลังเปลี่ยน เหมือนประตูโชคเปิดออกทีละบานเสียงปลายกระซิบดังว่า ราศีกันย์ ฟ้าไม่ได้ลืมคุณ แค่รอวันที่คุณพร้อมจะรับความมั่งคั่งอย่างแท้จริง คนราศีกันย์ที่ผ่านมาเหมือนทำงานหนักกว่าคนอื่น มีทั้งเรื่องเหนื่อยใจ ผิดหวัง เจอคนหลอก คนแทงข้างหลัง แต่คุณยังไม่เคยหยุดทำดี นี่คือเหตุผลที่กรรมดีเริ่มส่งผลกลับมา และเมื่อดาวบุญเคลื่อนเข้าสู่ดวง เส้นทางร่ำรวยชัดเจนขึ้น ราวกับแสงไฟส่องทาง ดวงโชคลาภเงินใหญ่ โอกาสเป็นเศรษฐี หมอปลายบอกไว้ว่าในปีทองนี้ ราศีกันย์มีสิทธิ์จับเงินก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัว เงินที่เคยไหลออกจะเริ่มไหลกลับเข้ามาหนักแน่นกว่าเดิม ทั้งงาน การเงิน ธุรกิจ โชคลาภ มีสัญญาณเปิดพร้อมกัน งานหรืออาชีพ จะได้โอกาสใหม่แบบไม่คาดฝัน เงินทอง มีแนวโน้มได้เงินก้อนหรือรายรับมากกว่าปกติหลายเท่า การลงทุน มีแววงอกงามรุ่งพุ่งแรงถ้ากล้าตัดสินใจ ลาภลอย คนราศีกันย์มีแรงดึงดูดโชคตัวเลขมากเป็นพิเศษช่วงปีนี้ ทรัพย์สิน มีเกณฑ์ได้ที่ดิน บ้าน รถ หรืออะไรที่มีมูลค่าเพิ่ม หมอปลายกล่าวอย่างชัดเจนว่า หากราศีกันย์คิดเริ่มอะไรใหม่ ให้เริ่มตอนนี้ เพราะประตูให้ผลตอบแทนเร็วและหนักกว่าทุกปีที่ผ่านมา สัญญาณบอกว่าปีทองกำลังจะเริ่ม หากราศีกันย์มีอย่างน้อย1ใน 5 ข้อนี้ เตรียมรับโชคใหญ่แบบเต็มตัวได้เลย 1. อยู่ๆรู้สึกอยากเปลี่ยนชีวิต 2. คนจากอดีตหรือโอกาสเก่ากลับเข้ามาอีกครั้ง 3. มีความคิดอยากลงทุน อยากเริ่มต้นใหม่ 4. ฝันเห็นน้ำ เห็นปลา เห็นทอง หรือเห็นแสงสว่าง 5. มีเหตุให้ได้เดินทาง เปลี่ยนงาน หรือย้ายที่อยู่โดยไม่ทันตั้งใจ ใครเช็คแล้วตรง คอมเมนต์สาธุรับพรเพื่อเป็นการประกาศต่อจักรวาล การยอมรับเท่ากับดึงดูดพร การกดแชร์ เท่ากับต่อบุญให้คนอื่น และยิ่งให้พลังกลับคืนยิ่งใหญ่ หมอปลายพรายกระซิบบอกว่า ราศีกันย์เป็นดวงที่ฟ้าเลือกในปีนี้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่เพราะคุณสะสมความดีมานอน ก้าวผ่านมรสุมใจมามาก ถึงเวลาที่พรจะตอบแทน แต่ต้องระวัง3สิ่งต่อไปนี้ ถ้าตัดออกได้ ชีวิตจะพุ่งขึ้นแบบไม่หยุดแน่นอน 1. อย่าถือโกรธ อย่าอาฆาต เพราะพลังลบจะดึงโชคออกจากมือคุณ 2. อย่าผัดวัน อย่ากลัวการเริ่มต้น โอกาสมาถึงแล้ว ต้องคว้าให้ทัน 3. อย่าพูดถ่อมตัวเกินไปในเชิงลบ คำพูดเป็นพลังสร้างสิทธิ์แห่งโชคลาภ คำที่เหมาะกับราศีกันย์ปีนี้คือ ฉันคู่ควรกับเงิน ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง พูดทุกเช้าก่อนนอน พลังชีวิตจะคมชัดขึ้นทันที ในนิมิตสุดท้าย หมอปลายเห็นภาพราศีกันย์ยืนกลางลานกว้าง มีสายฝนดาวทองโปรยลงมาจากท้องฟ้า เหมือนเป็นการประกาศว่า นี่คือปีแห่งการเติบโตยิ่งใหญ่ที่สุด สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้จนจบ ถือว่าบุญเปิดแล้ว หนทางความร่ำรวย เริ่มเดินมาสู่คุณแล้ว บางคนจะปังเรื่องงาน บางคนจะได้โชคลาภตัวเลข บางคนจะสร้างธุรกิจแล้วรวยขึ้นเร็วกว่าที่คิด และบางคนจะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในปีนี้จริงๆ ใครเกิดราศีกันย์ พิมพ์ใต้คลิปนี้ว่า ฉันพร้อมรับทรัพย์ ฉันเลือกความมั่งคั่ง ฉันคือผู้ถูกฟ้าเลือก และอย่าลืมกดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังดีและเปิดทางโชคใหญ่กลับคืนสู่ตัวคุณ จักรวาลจะตอบแทนผู้ให้เสมอ ขอให้ทุกคนที่แชร์คลิปนี้ รวย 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 เงินไหลมา ความสำเร็จไหลเข้า ปีทองของราศีกันย์เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สาธุ พรเปิดแล้ว
ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคม ถึง 22 กันยายน ผู้ที่ฟ้าประทานความสามารถ ความอดทน และพลังใจอันแข็งแกร่งเกินกว่าคนทั่วไป ผู้ที่ผ่านการต่อสู้กับชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า 9 ครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้ที่ร้องไห้ในใจโดยไม่มีใครรู้ แต่ยังยิ้มและเดินหน้าต่อได้ ค่ำคืนก่อนนิมิตมา หมอปลายบอกว่าได้ยินเสียงหนึ่งดังชัด เหมือนเสียงผู้เฒ่าจากฟ้า เหมือนเสียงเทวดากำลังเปิดประตูโชค ประโยคเดียวที่ดังก้องคือ ราศีกันย์ ปีทองมาแล้ว จงเตรียมตัวลุกขึ้นรับความมั่งคั่ง คำนี้ไม่ใช่ลอยๆ ไม่ใช่เพ้อฝัน แต่เป็นพลังที่กำลังก่อรูปในดวงชะตาของคุณอย่างจริงจัง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตในดินมานาน และถึงเวลาผลิดอก แตกยอดงอกงามในที่สุด ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่งคั่ง หลายปีที่ผ่านมา ราศีกันย์เหมือนต้องถือดาบฝ่าพายุคนเดียว เหนื่อยแบบไม่เคยบ่น เหนื่อยแบบไม่มีใครเข้าใจ ช่วยคนอื่นดึงเขาจากความมืด แต่ตัวเองกลับถูกมองข้าม หวังแล้วผิดหวัง รักแล้วเจ็บซ้ำ ถูกโกง ถูกหลอก ทำมากแต่ได้ผลตอบแทนน้อยกว่าความตั้งใจ แต่ปีนี้พลังกรรมดีจะหวนกลับมาคืน หมอปลายืนยันชัด เหมือนเห็นประกายทองสว่างที่หัวใจของราศีกันย์ทีละน้อย สว่างขึ้นทุกเดือน ทุกวัน เหมือนฟ้าค่อยๆเปิดทางให้เดินไปสู่ทรัพย์สินใหญ่ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่งคั่ง ปีนี้เป็นปีที่ทำสิ่งใดก็มีแรงส่ง โอกาสงาน การเงิน การลงทุน ลาภลอย เปิดพร้อมกันเหมือนยกประตูทั้งสี่ทิศ ไม่ใช่แค่ดี แต่จะดีแบบก้าวกระโดด เร็ว และชัด ดวงการเงินและโชคลาภใหญ่ หมอปลายเห็นภาพราศีกันย์ถือถุงเงินสีทอง ในถุงมีเลข 2 4 8 9 ลอยวนอยู่ เหมือนเป็นพลังดึงดูดทรัพย์ หมายถึงปีนี้มีสิทธิ์ได้เงินจากสองทางขึ้นไป ทั้งงานประจำและงานเสริม ทั้งค้าขายและโอกาสพิเศษ หรือเงินก้อนใหญ่ที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนจะได้เงินจากการลงทุน บางคนจะได้โชคลาภจากตัวเลข บางคนจะได้เงินเพราะถูกเลือก โดนเสนอชื่อ บางคนได้งานใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิต หมอปลายพูดชัดเจน เงินจะมาง่ายกว่าทุกปีที่ผ่านมา ใครตั้งใจทำจะได้ผลเร็ว ใครลงมือก่อนจะรวยก่อน งานก้าวหน้า ธุรกิจพุ่งแรง ราศีกันย์มักเป็นคนละเอียด คิดเป็นระบบ วางแผนรอบคอบ สิ่งนี้จะกลายเป็นอาวุธทำเงินอย่างทรงพลัง งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้าใหม่ จะเข้ามาแบบไม่ต้องวิ่งหามากเหมือนก่อน บางคนได้เจ้านายใหม่สไตล์สนับสนุน บางคนได้โปรโมตตำแหน่ง บางคนงานน้อยลงแต่รายได้กลับเพิ่มขึ้น ส่วนคนทำธุรกิจค้าขาย ระวังยอดระเบิดจนตั้งสติไม่ทัน ลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ของขายดี เงินหมุนลื่น สิ่งที่เคยช้าจะเร็ว สิ่งที่เคยติดจะเปิด ลาภก้อนใหญ่ ความสำเร็จเร่งสปีด หมอปลายเล่าว่าในศาสตร์พรายกระซิบ ราศีกันย์ปีนี้เหมือนมังกรเก็บก้อนทอง อยู่มานานอย่างเงียบๆ แต่ถึงเวลาก็พุ่งทะยานสูงแบบไม่มีใครหยุดได้ ช่วงตัวเลขนำโชค ช่วงเด่น บางคนอาจฝันเห็นทอง ฝันเห็นน้ำ ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญญาณว่าโชคกำลังขยับเข้ามาใกล้ และอาจเป็นจังหวะถูกลอตเตอรี่ ได้ทรัพย์แบบฟ้าประทาน ใครได้ฟังคลิปนี้ถือว่าถึงเวลาแล้ว สิ่งที่ต้องระวังเพื่อไม่ให้โชคหาย หมอปลายย้ำหนักมากว่า ปีทองนี้จะรุ่งหรือร่วงอยู่ที่ใจของราศีกันย์เอง สิ่งที่ต้องหยุดทันทีคือ การคิดลบ กลัวการเริ่มต้น พูดว่าตัวเองไม่ดีพอ เชื่อว่าโชคไม่ใช่ของตัวเอง ผูกใจเจ็บอาฆาตคนเก่าๆ เมื่อปล่อยสิ่งใหม่จึงเข้ามาได้ เมื่อยอมรับพรจึงไหลเข้าหา ราศีกันย์ พูดตามนี้ในใจหรือพิมพ์ใต้คลิป เพื่อเปิดแรงดึงดูดโชคลาภ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ปีทองของฉันเริ่มต้นแล้ว เงิน ความสำเร็จ และโอกาสกำลังเข้ามาหาฉัน คำสวดสั้นๆนี้เหมือนเป็นกุญแจไขประตูพร ยิ่งพูดยิ่งเปิดพลังโชคลาภเร็วขึ้น หมอปลายเห็นภาพราศีกันย์ยืนอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสีทอง มีลมอุ่นผ่าน มีเหรียญ มีแสงพรางพรายร่วงลงจากฟ้าเหมือนสายฝนแห่งโชค นี่คือปีที่ดวงของคุณจะเติบโตสูงสุดในรอบหลายปี นี่คือปีที่ราศีกันย์จะรวย สร้างทรัพย์ สร้างชื่อ บางคนจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ แบบที่คนรอบข้างต้องทึ่ง หากคุณฟังคลิปนี้จนจบ ถือว่าโชคกำลังเคาะประตูบ้านคุณแล้ว เหลือเพียงคุณจะเปิดรับมันหรือไม่ ฝากถึงผู้ที่เชื่อและผู้ที่พร้อมรับพร พิมพ์ใต้คลิปว่า ฉันพร้อมรับปีทอง ฉันคือผู้ถูกฟ้าเลือก และแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อให้คนราศีกันย์คนอื่น การให้คือการต่อบุญ คนให้ยิ่งรวย คนแชร์ยิ่งสำเร็จ จากนี้ไป ขอให้เงินเข้าหา งานเข้ามา ความมั่งคั่งอยู่ข้างตัวคุณทุกวัน สาธุ พรเปิดแล้ว